ตอนนี้นอนโฮมสเตย์
เป็นไงครับ
บรรยากาศน่าอยู่มากเลย
บรรยากาศน่าอยู่มากเลย
มาอย่างมากเลย
โอ้โห โฮมสเตย์อย่างดีเลยครับมื้อนี้มาสอบครับผม บรรยากาศ มื้อแลงจักสินอนหลับบ่หลับก็จั่งเบิ่งกันครับ <laughs> โอ้ ทีวีเราอย่างเลิศหรูครับ จักนิ้ววะ เบิ่งครับ นี่ครับทีวี มื้อแลงอย่าติดเองเด้อ
ติดเอพูดผ่านกับพัน ถอดปลั๊กไปเลย
มื้อแลงติดเองไว้ชวนกลับบ้านเลย
นอนหลับอยู่เปิดทีวี
มันแฮ่งดังซ่าเลยเดี๋ยวนี้
ให้
นี่ครับ นี่ครับ มื้อนี้เราเหมาสองห้องครับผม แต่ว่า <laughs> มาจุ่มอยู่ห้องเดียวกันครับ นี่ครับอีกห้องหนึ่ง
ได้เลย อืม
ห้องหนึ่งครับผม
โอ้ว่ะ
โอ้ บรรยากาศน่าอยู่มากเลย
เจ็บเครื่องมือละ
เดี๋ยวสิพาไปรีวิวเบิ่งห้องน้ำกันครับ ไม่ใช่ว่าห้องน้ำวะ พาไปดูห้องน้ำนะครับผม ฟังแต่เสียงเลยครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ห้องน้ำ
เอารถไฟ
<laughs> อาบน้ำแล้ว
30 นาทีบ่เห็นขึ้นมาไปนำเลยเด้อ
เบียร์มาแล้ว2 บี
เอาข้างล่างบ่
2 บีแล้วเบียร์2 บีนี่ก็2 บี
โทรศัพท์ไปเปิดเป็นโมง
นี่
นี่ครับ ผ้าห่มเพิ่นว่ากองอยู่หั้นเลือกเอาเลย แต่ว่าห้ามดม
ต่อคอมพิวเตอร์
อืม คอมพิวเตอร์ทั้งสิ้น
อืม
โอ้
นี่บอไม่เขียนบอ
นี่นะ
ประสบ
ฝนตกบ่
เห็นบอ
บ่นะ
เตอร์ทั้งสิ้น โอ้
ประสบการณ์การสอบครั้งแรกของผมครับ
เป็นครั้งสุดท้าย
ผมทำได้เลยครับ
โอ้ ประสบการณ์การสอบครั้งแรก สุดยอดเลยครับ
ได้รับเบียร์เลยไปสามอย่างนี่สองอย่างนี่
ไม่ใส่แค่นี้มันเจ็บ
ปากกา
จองรีสอร์ทไว้เขาเจ้า
นี่บอจริงๆมึงส่งมา
ก็ยกเลิกครับ
กาว
เลยได้มาหาหม้องอยู่ใหม่
โอ้ย FC ที่ตนมาวิวอะไรคือผู้บอกพี่ พี่
<laughs> ผู้ใดมีห้องพักอยู่ชัยภูมิ
ไล่สดดู ไม่ไล่สดเลย
บ่ ข้อยถ่ายคลิป
อ๋อไล่สดดู
ไลฟ์สดบ่
เออ